สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องชาโลมชาโลมค่ะ วันนี้นะคะหน่อยก็ วันนี้ก็มาอัปเดตรูปร่างตัวเองนะคะ รูปร่างนี้นะคะ ได้มาจากการกินนะคะเพื่อนๆ แต่หน่อยก็จะออกกำลังกายนะคะ วันหนึ่งเนี่ยก็จะประมาณแค่ 10 นาทีค่ะ ไม่ได้ออกมากเลยนะคะ เพราะว่าส่วนมากหน่อยจะเน้นเรื่องการกินนะคะ การกินของหน่อยนะคะ ถ้าให้ได้ผลมากที่สุดก็คือ กินพวกมันนี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมันเทศ มันแก้ว มันอะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถซื้อได้ สามารถกินได้ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกผลไม้ ผลไม้อะไรก็ได้นะคะ ที่เราชอบสามารถมาช่วยลดน้ำหนักได้นะคะ แล้วก็เป็นพวกเห็ดด้วยนะคะ เห็ดพวกนี้โปรตีนเขาจะเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นพวกเต้าหู้ ไม่ว่าจะเป็นพวกธัญพืชต่างๆนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก ถั่วต่างๆ สามารถ กินได้เลยค่ะ กินได้หมดเลยนะคะ เพื่อนๆคะ อาหารที่มาจากธรรมชาตินะคะ มันดีต่อร่างกายของเรานะคะ เพื่อนๆที่มาจากธรรมชาติจริงๆเนี่ย มันจะทำให้ร่างกายของเราไม่บวมนะคะ เพื่อนๆดูก่อนนะคะ ไอเนี้ย ที่หน่อยกิน แต่ถ้า ตัวหน่อยเองเนี่ยอาทิตย์หนึ่งนะคะ หน่อยก็จะกินแบบตามใจตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเนื้อสัตว์เอยแล้วก็พวกน้ำมันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็จะกินนะคะ แต่ว่าหน่อยจะกินแค่อาทิตย์ละครั้งนะคะ แล้วหน่อยก็ไม่ได้กินเยอะด้วยนะคะ เพราะว่าร่างกายของเรามันเริ่มจะปรับเปลี่ยนละ มันเริ่มจะแบบรู้แล้วว่า เรา กินแต่พวกมัน พวกผลไม้ พวกอะไรที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกาย พอเรากินอะไรที่มันไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เราจะกินได้น้อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ลองหันมากินเป็นพวกผลไม้ เป็นพวกมันอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ เพื่อร่างกายของเราจะได้ดีนะคะ ร่างกายของเราจะได้ไม่แบบ บวมน้ำ บวมน้ำมัน บวมพวกเกลือ พวกอะไรแล้วแต่ที่มันไม่ใช่มาจากธรรมชาติเนาะ เพื่อนๆคะ อันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการอยากให้ร่างกายของเรานะคะ ดีแล้วก็สัดส่วนลดนะคะ ก็อยากชวนเพื่อนๆนะคะ มาลองกินแบบหน่อยนะคะ อันนี้หน่อยก็มีเคล็ดลับนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังกินไม่ได้แบบหน่อยนะคะ หน่อยก็แนะนำว่าให้กินพวกมันก่อนนะคะ กินพวกมันแก้วมันสำปะหลัง มันอะไรก็ได้ค่ะ กินเข้าไปก่อนก่อนที่เราจะกินข้าวนะคะ ถ้าเรากินแบบนี้ทุกวันทุกวันนะคะ เราก็จะเริ่มเปลี่ยนจากการกินมันมาแทนกินข้าวแล้วเนี้ยค่ะ แต่ถ้ากินเป็นพวกข้าวนะคะ หน่อยก็อยาก แนะนำว่าให้กินเป็นพวกข้าวไรซ์เบอร์รี่ หรือไม่ก็เป็นข้าวกล้องนะคะ อันเนี้ยจะดีต่อสุขภาพเรานะคะ เพื่อนๆคะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจสูตรของหน่อยนะคะ ก็ลองติดตามหน่อยนะคะ หน่อยก็จะทำออกมาให้เพื่อนๆได้ติดตามและได้ดูได้ทำตามกันทุกๆวันเลยค่ะ วันนี้หน่อยเองก็ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย